เรื่องที่สองประเด็นที่กรณีที่มีทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยออกมา ให้ข่าวกล่าวหา ว่าพรรคเพื่อไทย กลุ่มนปช.และอดีตสมาชิก111เนี่ย รวมกันเป็นสามประสานในการกดดันการทำหน้าที่ของกกต.ในกรณีที่จะมีการรับรองสส ซึ่งขณะนี้กกต.เหลือการรับรองสส อีก96ท่าน ซึ่งการลักษณะที่มากล่าวว่า ทางสามประสาน คือทางพรรคเพื่อไทยนปช.และกลุ่ม111นั้นกดดันการทำหน้าที่ของกกต.นั้นเป็นความเท็จโดยทั้งสิ้น และที่สำคัญเป็นสิ่งที่บิดเบือนข้อเท็จจริง และโยนบาปมาให้พรรคเพื่อไทย และ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ข้อเท็จจริงก็คือพรรคเพื่อไทย ได้ชื่นชมการทำงานของกกต.มาโดยตลอด และมองว่าการกรณีที่กกต.เนี่ยยังไม่ถึงกรอบ 30 วันตามที่กฎหมายกำหนดก็รับรองสส ทั้งเขตและบัญชีรายชื่อไป 402 ท่าน คงเหลือนะครับอีกประมาณ 103 ท่านโทษฮะคงเหลืออีกจำนวน อีกประมาณไม่กี่ท่านเท่านั้นเองได้จะครบ 95% คือ 475 ท่าน จะเปิดสภาได้แต่ลักษณะนี้ ของทีมงานพรรคประชาธิปัตย์เหมือนแบ่งบทกันเล่น แล้วกล่าวหาพรรคเพื่อไทยโดยทีมกฎหมายแต่ข้อเท็จจริงกรณีที่มีการกดดันการทำหน้าที่ของกกต.น่าจะเป็นนายเทพไทยเสนพงศ์ ซึ่งเป็นสสจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่ากรณีที่กกต.เนี่ยจะมีการรับรองสสให้ครบให้ทันสมัยประชุมตามกรอบกฎหมายที่กำหนดนั้นถือว่าเป็นการเร่งรีบ และยังอ้างว่ากกต.รับรองสส ได้จำนวนหนึ่งและให้ใบเหลืองแค่2รายเท่านั้นเอง ซึ่งทำให้ ลักษณะทั้งที่ความรู้สึกของคนไทยเนี่ย ที่นายเทพไทยอ้างถึงเนี่ย ว่าน่าจะได้ใบแดงถึง50ใบด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ ผมมองว่า กระบวนการเหล่านี้ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์น่าจะเป็นการแบ่งบทกันเล่นและน่าจะเป็นการกดดันกกต.มากกว่าพรรคเพื่อไทย หรือสมาชิกกลุ่มบ้าน111หรือกลุ่มนปช.เพราะการให้สัมภาษณ์ ว่าให้ใบเหลือง2ใบเท่านั้นทั้งที่ความรู้สึกคนไทย น่าจะมีใบแดงถึง50ใบเนี่ย ถ้าจากสส500คน ถ้ากกต.เนี่ยนะครับ ไปทำตามความรู้สึกของนายเทพไทยที่บอกว่าจะให้ใบแดงถึง50ใบเนี่ยสภามี500คนนะครับ จะมีสสในสภาแค่ 450 คน ก็ไม่ครบตามจำนวน 95% คือเปิดสภาไม่ได้ นี่ผมพูดนะครับว่าลักษณะนี้เหมือนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย น่าจะรักษาการยาวหรือเปล่า ที่จะให้นายเทพไทยออกมาพูดลักษณะอย่างนี้ วันนี้จึงขอเรียกร้องว่า ขอให้ผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ไม่ว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณชวนหลีกภัย คุณบัญญัติบรรทัดฐาน กรุณา ช่วยเรียกคุณเทพไทย หรือทีมกฎหมายไปอบรมว่าการเป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์จะทำอย่างไร อย่าลักษณะเป็นฝ่ายค้านที่ป้ายสี ลักษณะรายวันอย่างนี้นะครับ จะผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนรวมทั้ง กระทบต่อการทำหน้าที่ของกกต.แล้วมาโยนบาปให้พรรคเพื่อไทยว่าเป็นคนกดดัน วันนี้เราชื่นชมนะครับ แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเหลือเวลาตามกรอบของกฎหมาย อีกนะครับ คือครบคือวันที่ 3 สิงหาคมเนี่ยจะครบ 30 วัน กกต.น่าจะมีการรับรองสสได้ครบ 95% แน่นอน และขอให้กกต.ได้ทำหน้าที่อยู่ในกรอบของกฎหมายและข้อเท็จจริง อย่าเอาความรู้สึกที่นายเทพไทยไปอ้างความรู้สึกประชาชนมาตัดสินให้ใบเหลืองใบแดงอย่างนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และนี่คือน่าจะเป็นการกดดันกกต.มากกว่าที่จะมากล่าวหาพรรคเพื่อไทยนะครับ